ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Type-J นะครับ แล้วนี้ก็อยู่กับเกม Fc Online นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาทำการเปิดแพ็คที่ผมเปิดมาเป็นประจำแล้วก็เปิดมาตลอดกันนะนี้ครับนั่นคือการเปิดแพ็ค แปดหมื่น StarPoint นั่นเองนะครับ ซึ่งก็หลังจากหายไปก็นะ แล้วก็ StarPoint มันได้รีไปแล้วก็ได้เก็บใหม่นะครับ ถึง แปดหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะแพ็ค Diamond แปดหมื่น StarPoint ข้างในก็มีการ์ดสี่ใบ ก็มีเงินสุ่มขั้นต่ำห้าร้อยสองอัน แล้วก็อ่า manager card อีกสิบใบฮะโอเคก็ของฟรีเนาะของฟรีของฟรีของเก็บมาเรื่อยๆอ่ะก็จนได้ก็เลยมาเปิดสักหน่อยหลังจากไม่ได้เปิดตั้งนานนะซื้อเลยอ่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องซื้อนี่โอเคเดี๋ยวเราจะได้เปิดการ์ดเพิ่มอีกอ่าโอเคป่ะเราจะเปิดทีละใบเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนนี่คือตังค์ทั้งหมดที่ได้ฮะเดี๋ยวซีได้เท่าไหร่เปิดมาได้พันร้อยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ์ดไหนก่อนดีเอาเดี๋ยวเปิดเปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อนนี่จะได้เป็นการ์ดสุ่มมันหนึ่งถึงสามอีกโอเคเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนต้องเคลียร์ตังค์ให้หมดก่อนโอเคแล้วก็สิบ เอ็ม งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการ์ดที่คิดว่ากากที่สุดก็จะเป็นการ์ดออฮะไปเลยครับไม่ไม่หวังอะไรแล้วการ์ดนี้มาโอ้เฮ้ยช้าเอ้าอารีนาช้าอะไรเฮ้ยโอเคมาละบอกว่าไม่ลุ้นนี่ไม่ลุ้นไม่ลุ้นไปก็อืมงั้นสองอันนี้ขอเปิดด้วยแล้วกันแล้วค่อยไปลุ้นการ์ดไฮไลท์หลักไม่วอล์กให้เลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรประเด็นอยู่ที่ตรงนี้เอา อาร์ ที เอ็น บอกสามถึงบอกห้าก่อนขอบอกห้าก็พอนะขอให้มันได้เยอะๆหน่อยของเดือนนี้ครั้งนี้โอ้ไม่ไม่ฟงไม่ไฟไม่อะไรเลยไม่ได้ปกคลิปเลยเนี่ย มาต่อไปอันนี้เป็นบวกห้าล้วนมาขอ ซี ซี แล้วก็ยี่สิบสามฮีโร่ก็ได้กดที่เลขหนึ่งครับไปขอไฟไม่หวังเยอะไม่หวังเยอะขอไฟพอมันช้าอะไรเนี่ยโอเคมาแล้วโอ้ เอช จี ขอไฟโอ้เป็นผู้ไทยเฮ้อลาป๊อก <laughs> โอเคถือว่าของฟรีครับของฟรีของฟรีมีแค่นี้ครับมาไวไปไวครับโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกการกดไลค์ทุกการกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สั้นไปหน่อยขอโทษนะครับบ๊ายบาย